สทที่ผ่านมา อยากเป็นเหลือเกินท่านนายก ใครๆก็เรียกท่านนายกท่านนายกโอ้ยหน้าบานเป็นกระด้ง ซึ่งต่างจากแม่ยกนะครับท่านประธาน ถ้าแม่ยกแม่ยกนี่ได้ตังค์นะครับ ถ้าท่านนายกท่านนายกนี่เสียตังค์นะครับ ต้องจ่ายตังค์นะกว่าจะได้มา แล้วก็โอ้โหทุกอย่างสารพัดท่านประธานก็ได้ยินนี่เลือกตั้งซ่อมนครนะเงินสะพัดกันซื้อเสียงกัน เป็นว่าเล่นผลออกมาก็สมใจครับได้เป็นนายกครับ ได้เป็นแล้วนายกแต่หนี้สินนะใช้สิบปีมันจะหมดหรือเปล่า นะครับบางคนเนี่ยอุตส่าห์ทุ่มทุนสร้างนะฮะจะเป็นนายกทั้งทีทำทุกอย่างครับท่านประธานที่เคารพพอไม่ได้เป็นนายกเนี่ยท่านประธาน ก็ต้องมอบที่มอบทางให้ธรณีกันแสงนะครับ เออธกสมีคนไปกล่าวหาว่าธรณีกันแสง ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับนะขอแก้ตัวให้ธกส.